INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปชมกันว่าของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องนั้นมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นพราโมนะครับผม หรือไม่จะเป็นการ์ดเกมก็ตามนั่นเองนะครับ เราจะมารีวิวกันให้เห็นกันแบบจะๆไปเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ครับผมก็ยังอยู่กับการรีวิว cardfight Vanguard ภาษาไทยนะครับผม โดยวันนี้พี่ชินก็จะรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยครับ สำหรับนะครับผมทุกท่านที่ได้รับชมคลิปมาอย่างต่อเนื่องนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นรีวิวของอะไรนั่นเองนะครับผม นั่นก็คือการรีวิว cardfight Vanguard ชุด นี่เลยครับผม วี จี ที บี ที ศูนย์ สอง ขีดสอง กล่องส้มนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งในกล่องส้มนี้ก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วถึงสาม clan ด้วยกัน ก็ได้แก่คังเงโร่นะครับผมก็จะเป็นตัวหน้ากล่องเลยนะครับผม แล้วก็จะมีสไปค์บาเทอร์นะครับผม และก็โอราเคิลทิ้งแทงนั่นเองนะครับ และสำหรับสอง clan ที่เหลือในกล่องนี้นะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือ clan เมกาโคโลนีที่มีการออกไปแล้วในชุด บี ที ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองครับ ก็ใน บี ที ศูนย์ หนึ่ง ออกมาแล้วทั้งหมดสี่ใบ ในชุดนี้ก็ออกมาเสริมอีกสี่ใบนั่นเองนะครับผม ก็น่าเสียดายจริงๆว่าตอนนี้ก็ยังเล่น clan เมกาโคโลนีไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ครบยังไม่สามารถจัดได้ครบห้าสิบใบเต็มสูบได้นั่นเองแต่ยังไงก็ถ้าอยากจะเล่นอดใจรอกันอีกนิดเดียวครับผม รับรองอนาคตได้เล่นแน่นอนกับ clan เมกาโคโลนีครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่ครับผมจะรีบไปไหนยังไม่ได้รีวิวอะไรเลย งั้นมาดูกันดีกว่าครับผมว่าเมกาโคโลนีทั้งสี่ใบในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับผมแหมพี่ชินจะรีบไปไหนเนี่ย งั้นก็คงต้องเริ่มที่เกรดศูนย์ตามปกตินะครับผม มา มาดูกันเลย เกรดศูนย์ใบแรกก็คือนี่เลยครับผม นักรบเมกาโคโลนี A เอ๊ะทำไมมี A มี B ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวมี B แน่ครับผม แต่ไม่ได้อยู่ชุดนี้ครับผม นักรบเมกาโคโลนี A นะครับผม ก็จะเป็น unit เกรดศูนย์พลังโจมตี ห้าพัน น่าเสียดายที่เขาก็ยังไม่ใช่ตัวเริ่มต้นของ clan นี้นะครับผม ก็คือยังไม่ใช่ unit ที่มีความสามารถ Forerunner หรือคือเมื่อถูก ride ปุ๊บจะถอยมาช่อง rear guard ได้นั่นเองนะครับผม ขนาดในชุดแรกที่โผล่มาเกรดศูนย์ที่เป็นมาดามมิลาดนะครับผม ก็ยังไม่ใช่ Forerunner เหมือนกัน ก็หมายความว่าตอนนี้ก็ยังไม่เจอ unit ที่เป็นตัวเริ่มต้นเลยนั่นเองนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวมาแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะครับ งั้นเรามาดูความสามารถของเขากันดีกว่าครับผมว่าความสามารถของเขาคืออะไรบ้าง ความสามารถของเขาเป็นประเภท auto นะครับผม เมื่อ unit นี้ตก drop zone จากช่อง Guardian Circle นำการ์ดนี้เข้าสู่ soul แทน มันคืออะไรครับ ก็จะคล้ายๆกับ unit หลายๆตัวของ clan อื่นนะครับผมที่มีความสามารถในการการ์ดเสร็จแล้วเพิ่ม soul นั่นเอง อ่า ก่อนอื่นปกติ unit เกรดศูนย์เราก็สามารถส่งมาป้องกันจากบนมือได้ใช่ไหมครับ อ่า เราส่งไปป้องกันปุ๊บที่ Guardian Circle พอป้องกันเสร็จปุ๊บเขาเขาหมดหน้าที่แล้วเขาก็จะตกลง drop zone จริงไหมครับ ก็การ์ดก็จะตก drop zone ไปตามปกติ แต่ unit ตัวนี้มีความสามารถพิเศษก็คือ เมื่อการ์ดเสร็จแล้วเขาไม่ตก drop zone นะผม เขาเข้า soul แทน เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่ม soul นั่นเองนะครับผม พอเพิ่ม soul ปุ๊บความสามารถของ unit ตัวอื่นที่ต้องการ soul ในการใช้ก็จะทำงานได้ดีมากขึ้นครับผม เดี๋ยวพี่ชินทำตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า สมมติพี่ชินมีเป็นเกรดหนึ่งก่อนละกัน พี่ชินก็ส่งลงมาการ์ดอ่ะเขาโจมตีอะไรมาก็ได้ การ์ดปุ๊บ พอการ์ดเสร็จก็จะกลับเข้าไปอยู่ใน soul นั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าทำให้ unit ตัวอื่นสามารถมี soul ใช้นั่นเอง เจ๋งจริงๆครับผมกับนักรบเมกาโคโลนีเอ มาดูเกรดหนึ่งตัวถัดไปกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเป็นอะไรบ้าง Phantom Black เกรดหนึ่งพลังโจมตี แปดพัน พลังป้องกัน ห้าพัน ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผม แต่เขาก็จะเป็น unit มาตรฐานที่ทุก clan จะต้องมี คือเกรดหนึ่งพลังโจมตี แปดพัน ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม ทุก clan มีเหมือนกันหมดนะครับ อ่าถ้าเกิดเป็นรอยัลก็จะเป็นมารอนแบบนี้นะครับผม หรือถ้าเกิดเป็น unit อื่นก็จะมีทุกๆตัวไล่เลี่ยกันไปนั่นเอง เช่นโอราเคิลก็จะเป็นเจมินี่แบบนี้นะครับผม ทุกๆ clan ก็ต้องมีเหมือนกันหมด เพราะเป็นตัวบุกหรือตัว boost ชั้นเยี่ยมนั่นเองครับผม ถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์แต่พลังเขาก็สูงนั่นเองจ้า เอาแล้วครับผมก็เรียบร้อยกับ Phantom Black ของ clan เมกาโคโลนี่เรียบร้อยครับผม หน้าตาเหมือนไอ้มดดำเลยนะ มาดูเกรดสองกันบ้างดีกว่าครับผมกับเจ้านี่เลย Lady Bomb นะครับผมไม่เกี่ยวอะไรกับ Lady Gaga แต่อย่างใดนะครับผม มาดูความสามารถของเธอกัน เกรดสองพลังโจมตี เก้าพัน นะครับผม พลังป้องกัน ห้าพัน ตามมาตรฐาน ความสามารถประเภท auto Counter Blast สอง เป็นค่า cost นะครับผมอ่ามีสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ชัดเจนนะครับผมว่าต้องจ่าย Counter Blast สอง เป็นค่า cost เมื่อ unit นี้ลงช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมคืออยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเมื่อลงมานะครับเป็นเอฟเฟกต์ประเภทเมื่อลงมานะครับผม เราสามารถจ่ายค่า cost ก็คือ Counter Blast สองใบนะครับผมคือคว่ำสองนั่นเอง จากนั้นเลือก rear guard หนึ่งใบของผู้เล่นไอของคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามแล้วกันนะครับผมผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหรือคู่แข่งก็ได้ unit นี้ไม่สามารถ unit นั้นต้องบอก unit นั้นไม่สามารถ stand ได้ ใน stand phase ถัดไปนะครับผมก็ต้องให้เข้าใจก่อนว่า เอกลักษณ์ของ clan เมกาโคโลนีนั่นก็คือการบังคับให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถ stand ได้ในช่วง stand phase นั่นเองนะครับผม stand phase คืออะไร ถ้าน้องๆทุกคนดูการ์ตูนนะครับผมก็จะคุ้นกับคำว่า stand stand and draw มากเลยนะครับผมก็คือยืนขึ้นแล้วก็จั่วนั่นเอง ก็คือเวลาเล่นทุกคนต้องยืนขึ้นก่อนแล้วค่อยจั่ว ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ stand ก็คือการ stand vanguard และ rear guard ทั้งหมดของเรานั่นเองครับผมอ่าสมมติใน turn นี้พี่ชินเอา unit โจมตีไปแล้วอ่าโจมตีไปแล้วป้าบตีไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับบอกผ่านฝ่ายของเขาฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามก็ตีมาก็เจ็บตัวกันไป พอฝ่ายตรงข้ามตีเสร็จปุ๊บเข้า turn เรา สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเข้า stand phase ถูกต้องไหมครับ ก็จะเป็น stand นี่ไงครับ นี่คือการ stand ในแบบปกตินะครับผมไม่ใช่ stand แบบจาก trigger นะครับ นี่คือ stand แบบปกติ ซึ่งหมายความว่าทุกๆ unit ในสนามก็จะ stand ได้หมด แต่เอฟเฟกของ Mega Colony จะบังคับให้คู่แข่งไม่สามารถ stand ได้ อ่าสมมุติ Phantom Black ตีไปแล้วใน turn ที่แล้ว เจอเอฟเฟกของ Lady Bomb ของฝ่ายตรงข้าม บังคับให้ตัวนี้ห้าม stand พอเข้า turn เราปุ๊บ อุ๊ย ตัวนี้ stand ได้ แต่ตัวนี้โดนเอฟเฟกอยู่ เลยไม่ stand นั่นเองครับผม น่ากลัวจริงๆ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราทำเอฟเฟกให้ดูดีกว่านะครับผม สมมุติฝ่ายตรงข้ามเป็น อ่า สมมุติฝ่ายตรงข้ามเป็นบัดดี้เฮอร์คิวเลสอยู่ตรง rear guard นะกันละกันนะครับ เราก็ อ่า เราก็ call unit นี้ลงมาจะช่องไหนก็ได้อ่ามีไว้ก่อนนะ มีมีในสนามเตรียมมาเตรียมในสนามไว้ก่อนนะครับผม มีอย่างนี้ไว้ก่อน อ่า จะได้ไม่ผิดพลาด นี่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม แล้วก็ call ลงมาใช่ไหมครับ พอ call ลงมาที่ช่อง rear guard หรือ vanguard ก็ได้เอฟเฟกเขาทำงานหมดครับผม ก็จะทำการ counter blast สองนะครับ คือคว่ำสอง แล้วก็เลือก unit ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ อ่า เขาต้องตีมาเขาต้องเอียงอยู่แล้ว unit นี้ก็จะไม่สามารถ stand ได้ในช่วง stand phase นั่นเอง หลังจากที่เราใช้เอฟเฟกปุ๊บแล้วก็ตีตามปกติ พอบอกผ่านปุ๊บ unit ตัวนี้เขาจะโดนเอฟเฟกครับ เขาจะไม่สามารถ stand ได้ หมายความว่าใน turn นี้เขาจะตีไม่ได้นั่นเองครับผม ก็เป็นการขัดขวางการโจมตีของเขาอย่างง่ายๆเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผมกับเมกาโคโลนี เพราะว่าการบล็อกการโจมตีนั้นก็ถือว่าเป็นการให้ฝ่ายตรงข้ามเกมช้าลงนั่นเอง เราก็จะบุกได้ต่อเนื่องมากขึ้น ฝ่ายตรงข้ามบุกได้ช้าลงก็จะทำให้เรามีจังหวะในการเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นั่นเองครับผม สุดยอดจริงๆครับผมกับ Lady Bomb นั่นเอง แต่จริงๆ unit แทบจะทั้งหมดของ clan นี้ก็จะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้ว คือการไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการ stand ได้นั่นเองจ้า มาดู unit เกรดสามของชุดนี้บ้างดีกว่านะครับผมกับเจ้านี้เลย Master Float นะครับผม อ่า พลังโจมตี หมื่น เกรดสามนะครับผม ตามมาตรฐานปกติของเกรดสามทั่วๆไป ความสามารถมี สอง แบบด้วยกัน แบบที่ หนึ่ง ความสามารถประเภท auto นะครับผม เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม จ่ายค่า cost เป็น soul blast สามอ่ะพี่ชินเตรียม soul ไว้ก่อน อ่า เตรียม soul ไว้ก่อน อ่า อยู่ vanguard ปุ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับผม เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตนะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เมกาโคโลนีสามารถจ่ายค่า cost ก็คือ soul blast สาม จากนั้นเราจั่วหนึ่งใบ โอ้โห เร่งจั่วนั่นเองครับผม ก็เป็นความสามารถที่โดดเด่นของ clan เมกาโคโลนีนั่นเองว่านอกจากจะได้ล็อกเขาไม่ให้ stand แล้วด้วย ไม่ใช่ล็อกต้องบอกว่าห้าม stand นะครับผม ถ้าล็อกมันจะเป็น Link Joker คนละอย่างกันไม่เกี่ยวกันนะครับ ล็อกกับ stand ล็อกกับห้าม stand ไม่เหมือนกันนะครับผมเมกาโคโลนีจะเป็นห้าม stand Link Joker จะเป็นล็อกนะครับผม ส่วนสำหรับมือใหม่ใครยังไม่รู้จัก Link Joker ไม่เป็นไรครับผม ข้ามๆไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเป็น unit ที่โผล่มาในการ์ตูน season สาม ถ้าเกิดเราเล่นแต่การ์ดไทยไปเรื่อยๆก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรทีเดียวกว่าจะถึง clan Link Joker ให้เล่นกันนะครับผม ไม่ต้องรีบครับ ตอนนี้เราเรียนรู้ทุกๆอย่างไปมาพร้อมกันดีกว่า จะได้เข้าใจทุกๆ clan กันนะครับผม คราวนี้ความสามารถของ Master Float ยังมีอีกอย่างครับผม เป็นความสามารถประเภท auto ถ้า unit นี้อยู่ตรง vanguard เมื่อ unit นี้ boost นะครับผมถูก boost ด้วย unit clan เมกาโคโลนี ตัวนี้จะบวกพลัง สามพัน ทันทีครับผม อ่ะก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวนี้ถูก boost ด้วยเมกาโคโลนีอ่ะอะไรก็ได้สัก เจ็ดพัน แปดพัน ขึ้นไป พลังเขาก็จะบวกอีก สามพัน ทันที หมายความว่าเป็น unit ที่สามารถต่อ boost ถึง สองหมื่น ได้ง่ายๆ แถมถ้าเกิดตีฮิตก็ใช้ effect Soul Blast สาม แล้วก็จะได้จั่วหนึ่งอีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่า เพิ่มพลังถึง สองหมื่น ก็ง่าย ตีฮิตยังได้จั่วอีกครับผม แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเพิ่ม soul นะครับ เพราะชุดนี้เนี่ยก็จะมี unit ที่ช่วยเพิ่ม soul มาให้แล้ว อย่างเช่นนักรบเมกาโคโลนีเอนั่นเอง ก็สามารถนำไปต่อยอด combo กันได้นั่นเองครับผม แถมมาสเตอร์โฟนั้นความสามารถของเขาเนี่ยเกิดที่ rear guard ก็ได้ อย่างเช่นอยู่ข้างๆ แล้วพี่ชินก็มี vanguard ก่อนอ่ามี vanguard แล้วก็มี soul สามใบนะครับผม มี soul สามใบ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มี vanguard อยู่อย่างนี้ ถ้าเกิดมาสเตอร์โฟร์ตีฮิตปุ๊บ ก็ใช้เอฟเฟกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันครับผม ก็ soul blast สามนั่นเองจ้า แล้วก็ได้จั่ว หนึ่งเหมือนเดิมครับผม ก็เรียกได้ว่าอยู่ vanguard ก็ดี อยู่ rear guard ก็ดีนะจ๊ะ ทำให้อ่าเมกาโฟนมาสเตอร์โฟนนั้นสามารถอยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้นั่นเองครับผม เรียกได้ว่าเป็น unit สารพัดประโยชน์ อยู่ vanguard ก็เร่งถึง สองหมื่น ได้ง่ายๆ อยู่ rear guard ก็ยังตีฮิตและจั่วได้อยู่ ซึ่งอยู่ vanguard ก็ตี hit แล้วก็ soul blast สามได้จั่วเหมือนกันนั่นเองครับผม ก็สุดยอดจริงๆครับผมกับ clan นี้ เพราะว่าไม่ค่อยซีเรียสมากสำหรับมาสเตอร์โฟนจะอยู่ตรงไหนก็ได้นั่นเอง สำหรับนะครับผม clan เมกาโคโลนีในตอนนี้นั้นก็ยังไม่สามารถจัด deck แบบเมกาโคโลนีล้วนได้นะครับผม แต่ว่าน้องๆสามารถเอาเมกาโคโลนีไปเสริม deck ไหนก็ได้ ถ้าเกิดน้องๆอ่าอยากจะอยากจะเล่นก็สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับผมประยุกต์ clan เมกาโคโลนีเข้าไปเล่นได้นั่นเอง ขนาดในการ์ตูนก็ยังมีการประยุกต์นำเมกาโคโลนีไปเล่นคู่กับโนวาเลยนั่นเองครับผม เพราะว่า clan เมกาโคโลนีนั้นจะมีข้อเสียคือกิน counter blast ค่อนข้างมากนะครับผมใช้ทีสองใบสองใบสองใบเขาก็นำไปคู่กับ clan โนวาเพื่อให้ใช้โนวาเอฟเฟกช่วยหงาย damage ให้ใช้ได้ต่อเนื่องนั่นเอง ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้ตามสนุกครับผม การจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูก เล่นเอาให้สนุกดีกว่านั่นเองครับ อ่าแล้วครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผม unit และก็ skill ต่างๆ แล้วก็ combo ต่างๆของ clan เมกาโคโลนีนะครับผม ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอดใจกันให้ดีจ้า วันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ